การปั่นจักรยานในทางจักรยานเป็นกิจกรรมยอดนิยมในเฉิงตู เมืองหลวงของมณฑลเสฉวน นอกจากจะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง นักปั่นยังจะได้เพลิดเพลินกับการชมทิวทัศน์เมือง เฉิงตูสร้างทางปั่นเป็นวงแหวนรอบเมือง
绿道骑行
ระยะทางยาวกว่า 100 กิโลเมตร
在成都也是很火，在成都也是很火的，
อย่างนักปั่นคนนี้บอกว่า
那算是一个网红打卡。
เคยมาปั่นจักรยานที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง
骑完一圈，然后是100.1，
ใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงกับการปั่นไปตามเส้นทางประมาณ100กิโล
大概是4到5 个小时。
กระแสการขี่จักรยานในเมืองยังทำให้ธุรกิจการเช่าจักรยานเติบโตไปด้วย
的一个骑车数。
สมาชิกชมรมจักรยานเฉิงตูบอกว่า
周末的话，我们更多的话会到
วันธรรมดาจะมีคนเช่าจักรยานประมาณ 20-30 คัน ส่วนวันหยุดจะมีการเช่าถึง
完全供不应求。
130-140 คัน และถูกจองเต็มหมดล่วงหน้า
我们基本上车辆在今天一出，我们刚放出预约链接就全部预约满了，因为大家对于
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผู้คนหลีกเลี่ยงการใช้ขนส่งสาธารณะ
自己的健康更关注了，同时也不想去用公共交通了，
ความนิยมจักรยานจึงยิ่งมีมากขึ้น
会更保护自己。那其
那其实大家现在体验的主要是我们一级绿道骑行。
หยางซินเหมียวรองผู้อำนวยการสถาบันการขนส่ง
其实我们
มหาวิทยาลัยซิงหัวบอกว่า
除了一级绿道，我们还有二级和三级绿道。
เมืองอื่นๆสามารถดูเฉิงตูเป็นต้นแบบในการพัฒนา
它比如说我们现在所在的贝西，那可能这个园区单个体量就达到1800亩。
โดยตอนนี้เฉิงตูเริ่มสร้างช่องทางปั่นจักรยานระยะทาง100 กิโลเมตร
除了一级绿道的
จากนั้นจะพัฒนาช่องทางเชื่อมต่อกับพื้นที่ใจกลางเมือง
2 公里多，我们其实整啊，其实我们整个园区的
นอกจากเฉิงตู
从道路
เมืองอื่นๆอีกหลายเมืองในจีน
体系的设置、交通啊等等这些处理，
ก็มีการผลักดันการสร้างทางจักรยานเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชาวเมือง
还是非常有这个层次的。绿道的深圳是第一步，
ข้อมูลของกระทรวงที่อยู่อาศัยพัฒนาเมืองและชนบท
然后下一步他们往哪里走呢？它一定是往城市中心区去发展，所以
ระบุว่า มีทางจักรยานในจีนตอนนี้มากถึง 80,000 กิโลเมตร
更多的城市可以向成都学习。